ล่าสุดเรา MV กับพี่ใหม่ของคุณสแตมออกมาแล้วเป็นไงคะ
ครับผม ก็ดีใจครับ หลังจากที่เรารอมานานเหมือนกัน เพราะเราเคยประกาศให้พี่ๆแฟนคลับรอไปแล้วรอบนึง แต่กลายว่าเขายังไม่ปล่อย ตอนนี้ก็ปล่อยมาจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
เห็นเหมือนแบบในซีนอะไรต่างๆ ก็มีหลายหลายบทบาทเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะแบบว่าแบบได้ลองทำ
สนุกครับ สนุกแต่ว่าต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้เจอกับตัวพี่ใหม่ดาวิกาด้วย แล้วเราต้องมาเล่นแบบเคยเป็นแฟนเก่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับผม และซึ่งไม่มีการเวิร์กช็อปอะไรเลย เราก็ต้องแบบหน้างานเลยอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเขินมีความเกรงแต่พี่ใหม่ก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับ
เกรงมากไหมคะ
เกรงมากครับ แรกๆเจอกันซีนแรกคือเกรงมาก คือผมใช้เวลาถ่ายประมาณ4 take กับแค่เงยหน้าขึ้นมามองหน้าพี่ใหม่แล้วยิ้มแค่นั้นนะครับผม เพราะว่าแรกๆเขินครับ
คือแค่แบบแค่มองหน้าแล้วยิ้มแล้วก็คือ
ใช่ครับ
สี่ take
4 take ครับ
มันโดนสะกดเหรอ
คือมันยิ้มไม่ได้ มันยิ้มแบบคนคิดถึงแฟนเก่าไม่ได้ครับ มันยิ้มจะกลายออกมาเป็นแบบยิ้มเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยิ้มชอบ
ใช่ พี่บอสที่เป็นผู้กำกับเขาบอกว่าออกเลยนะ ออกแบบสีหน้าออกเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
มันคนละ mood กันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราต้องยังไงอะแบบซีนมันก็ต้องทำอะ
ก็พอจูนไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่ารู้สึกเริ่มชิน เพราะว่าเวลาแบบถ่ายซีนนี้เสร็จพี่ใหม่เขาจะแบบชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกไม่เกรงเวลาถ่ายกับพี่เขาด้วยครับ
เห็นงานออกมาแล้วเป็นไงคะให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างกับผลงานชิ้นนี้
เอาไปสัก9เต็ม10แล้วกันครับผม อีก1คะแนนเผื่อคนหมั่นไส้ครับ
เราได้เห็น
พอใจค่อนข้างพอใจกับงาน
ใช่ครับพอใจมากเลยครับผม เพราะว่ามูดอะไรต่างๆ ภาพออกมาสีสวยมากๆเลยครับ MV
ถือว่าปรับเซียนในการทำงานของเราไหมคะด้วยความแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกันมาก่อนมาเจอกันหน้างานอะไรอย่างเงี้ย
ปรับเซียนไหมก็อาจจะนิดนึงครับผม แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่เลยครับ เพราะพี่ใหม่ก็คอยแบบทำให้เราไม่เกรงด้วยเวลาเราเล่นเราก็รู้สึกแบบไม่เขินเหมือนซีนแรกๆที่มีโอกาสได้เข้าด้วยกันครับผม
พี่ใหม่ได้ถ่ายทอดวิชาอะไรอย่างนี้ให้ไหมคะ
พี่ใหม่เหรอครับ พี่ใหม่คือเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบซีนก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ย พี่ใหม่เขาจะบอกว่าช่วยพี่ด้วยนะ เพราะพี่ก็ไม่เก่งเรื่องนี้ <laughs> กลายว่าพอเป็นเลิฟซีนเราก็ต้องมาช่วยพี่ช่วยพี่เขาแล้วก็ช่วยๆกันครับผม
ฉากไหนแบบยากสุดนอกจากยิ้มเขินละ
ยากสุดน่าจะเป็นตอนแต่งเอฟเฟกต์ครับ ใช่ครับผม เพราะว่าต้องบอกว่าตอนแรกหยดแค่ 2-3 จุด แต่ว่าพี่บอสบอกว่าน้อยไป <laughs> หยดไปหยดมาก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ก็เหนียวตัวกันไปอาบน้ำสบายเลยครับ
อย่างกับเองบอกว่าในช่วงนี้พอเราแบบว่ามาร่วมงานกับช่องสามแล้วเราก็ได้มีโอกาสอะไรต่างๆมากทั้งแบบทั้งพี่แอนพี่เจนนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่อีก
ครับ
เป็นแบบตัวแม่แม่ทั้งนั้นเลย
ล่าสุด เป็นไงบ้างคะกับการร่วมงานแบบพี่ๆหลายคน
ดีครับผมคิดว่าถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของเรามากเลยครับเพราะว่าการที่เราได้ร่วมกับพี่ๆนักแสดงที่ มีฝีมือหรือว่าเก่งๆที่เคยทำงานมาในวงการบันเทิงกันมานานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากพี่เขาได้เยอะมากเลยครับในการแสดง
เขาถ่ายทอดวิชาให้เราเยอะไหม
บางทีพี่เขาไม่ถ่ายทอดหรอกครับแต่ว่าจะเป็นการสังเกตของเราว่าเราสังเกตแบบพี่เขาว่า เขาเล่นยังไงเขามีวิธีการเล่นไงหรือว่าถ้าเกิดมีตรงไหนที่เราสงสัยหรือว่าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราไปถามพี่เขาพี่เขาก็คอยช่วยอธิบายให้
เกรงเลยไหม
อะไรนะครับ
เกรงเลยไหมคะแบบร่วมงานแต่ละคน
เกร็งครับ เจอครั้งแรกก็เกร็งหมดแหละครับแต่ว่าพี่ๆทุกๆคนเขาก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือพี่เขาก็อยากจะละลายพฤติกรรมของเราแล้วก็อยากจะ ให้ผลงานออกมาดีที่สุดพี่เขาก็พยายามช่วยพยายามบิวเราให้มากที่สุด
ในความกดดันล่ะคะตัวของเราเองมีความกดดันไหมคะ
กดดันไหมก็กดดันครับเพราะว่ามันก็เป็น แนวใหม่ๆของเราด้วยแล้วต้องมาเล่นกับพี่ๆที่มีฝีมือมีอะไรกันด้วยเราก็ต้องเกร็งเป็นธรรมดาแหละครับแต่พี่ๆเขาก็ช่วยกัน นั่นแหละครับ
มีนางเอกคนไหนที่เราอยากร่วมงานด้วยไหมคะ
นางเอกคนไหนที่อยากร่วมงานด้วย <laughs> ยังคิดไม่ออก
จากที่เราเคยเล่นสายวายแล้วตอนนี้เรามาเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยการทำงานหรือว่าอะไรมันเปลี่ยนไปไหมอะ
การทำงานหรือว่าอะไรเปลี่ยนไปไหม
เวลาทำ เวลาเล่นเวลาทำงานเล่นฉากต่างๆหรือว่าอะไร
เล่นฉากต่าง
เอาจริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่างซีรีส์กับละครน่าจะเป็นเรื่องของความละเอียดในการแสดงมากกว่ามันจะต้องมี detail มีปมอะไรที่มากกว่าซีรีส์ครับผม
ๆอย่างหนังกับพี่แอนถ่ายไปยังคะ
เริ่มถ่ายไปแล้ว 2-3 คิวครับผม
เป็นไงคะแบบเจอพี่แอนไป
เออพี่แอนนี่คือเขาปรับเซียนเหมือนกันเลย
สนุกครับสนุกเพราะว่า มันเป็นแนวใหม่สำหรับพี่แอนด้วยแล้วก็เป็นแนวใหม่สำหรับผมด้วยนั่นก็คือเป็น comedy จ๋าไปเลยแล้วซึ่งหลายๆคนก็จะอาจเห็นพี่แอนในมุมสวยๆแต่พอมาในเรื่องนี้ก็อาจจะได้เห็นพี่แอนเล่น comedy ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ สนุกดีครับ
อย่างพี่แอนเป็นไงคะเวลาแบบสื่ออารมณ์พี่แอนเขาก็แบบ
โอ้ดีเลยครับพี่แอนก็ช่วยเราเยอะมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแนวใหม่ของเราแล้วพี่แอนเขาก็ใหม่เหมือนกันในเรื่องนี้ก็แบบช่วยๆปรับๆกันไป ในแต่ละซีนครับ
ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติม
ก็มีเวิร์กช็อปพวก action อะไรพวกนี้เพิ่มด้วยครับ
อย่างกับสามคนอ่ะพี่แอนพี่เจนนี่พี่ใหม่ ใครยากสุดคะในการทำงานมา
ใครยากสุด
ในคู่กัน
ณตอนนี้เหรอครับณตอนนี้ให้เป็นพี่เจนนี่แล้วกันเพราะว่าด้วยตัวเรื่องของละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาเนี่ยมันจะมีทั้งดราม่ามีทั้งอะไรหลายอารมณ์มากๆเลยครับมันก็จะค่อนข้างใช้ อะไรหลายๆอย่างในการเล่นเหมือนกันมันก็จะค่อนข้างยากมากๆเลยครับ
แต่อย่างกับพี่แอนเขาแบบอาจจะต้อง comedy ไปด้วยกันเรียนรู้กันใหม่ด้วย
ใช่ครับอย่างพี่แอนนี่คือมันจะออกเป็นทาง comedy เราก็เลยจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แล้วก็เล่นอยากให้ออกมาสนุกที่สุดแล้วเราก็ค่อยๆจูนกันไปเหมือนกันด้วยครับ
แอบกดดันไหมคะแบบคนก็คาดหวังในผลงานอะไรต่างๆของตัวเรา
ก็กดดันไหมก็กดดันแหละครับเราก็อยากจะทำมาให้ดีที่สุดแต่ว่าเราก็พยายามตั้งใจทำทุกอย่างนั่นแหละครับให้มันออกมาดีครับ
กมองว่ามันเป็นโอกาสที่แบบว่าท้าทายเราไหมคะเพราะว่าหลายๆคนที่มาร่วมแสดงด้วยคือแบบตัวแม่ทั้งนั้นเลย
โอ้ท้าทายมากเลยครับพี่ๆหลายๆคนก็เก่งกันแล้วก็มีชื่อเสียงกันมากแล้วแล้วก็มีผลงานเป็นที่ยอมรับทุกๆคนอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ